นางสุมนทายงสุวรรณกุลข้าราชการเกษียณสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเบตง หลังเกษียณไม่ทำตัวเป็นช้างป่วย ตั้งโต๊ะขายทุเรียนบ้านมาเลสายพันธุ์มูซาคิง กิโลกรัมละ 350 บาทถึง 400 บาท ปลูกในพื้นที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลา ริมเขื่อนบางลาง รสชาติอร่อยสร้างรายได้อย่างงดงามในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นางสุมนทาเปิดเผยว่าทุเรียนในอำเภอเบตงและอำเภอทานโต เป็นทุเรียนที่ปลูกในสวนที่มีอากาศดีทำให้รสชาติอร่อย เป็นที่ถูกใจของนักท่องเที่ยว
กินทุเรียนเบตงรู้สึกยังไงบ้างครับ
<laughs> โอเคโอเคดี
เออ
<laughs>
พูดจริงอะแก
ลูกราคาถูกกว่ามาเลยไหมครับทุเรียน
อ่ะถูกกว่าล่ะถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะไหมครับ
อ่ะนิดหน่อยอะ
โดยปกติแล้วทุเรียนถ้าปลูกที่ บนเนินเขาภูเขา แล้วมีอากาศถ่ายเท อากาศโฟลว์มันก็จะทำให้รสชาติของทุเรียนนี้จะมีความหวานเหนียว กว่าไอ้ ที่ปลูกตามไอ้ที่ไม่ได้ปลูกในแนวราบ แล้วแถม คือทุเรียนนั้นแต่ละต้นจะมีรสชาติไม่เหมือนกัน อยู่ที่สถานที่ในต้นทุเรียนที่
ที่เราเพาะปลูก
พูดยังไง ที่เขาปลูกนะคะ
อืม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 
นี่เพิ่ง
เพิ่งทดลอง
เพิ่งมาขายได้2 วัน
อืม
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีและเราร้านเราเนี่ยขายสวนของเราเนี่ยคือเป็นสวนของเราเองเวลาเราขายเราก็จะขายในราคาที่ไม่ได้แพงกว่าคนอื่นเนื่องจากเป็นทุเรียนหล่น
อืม อืม
ทุเรียนหล่นอีกอย่างก็เป็นทุเรียนที่มาจากสวนเองเพราะฉะนั้นเราก็ ขอเหมือนกับเรา อะไรอะ
ก็จะถูกกว่าท้องตลาด
อ่า